สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในทำยังไงให้ดูเด็กบายหวานนะคะ วันนี้หวานจะพามาฝึกโยคะนะคะที่ดอยม่อนทิพย์นะคะ วันนี้มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าท่าโยคะท่านาวาสนะหรือว่าการเกร็งแกนกลางลำตัวหน้าท้อง หรือที่เรียกว่าท่า boat pose นั่นเองนะคะ มีการเข้าท่ายังไงค้างท่ายังไง เดี๋ยวหวานจะไปสอนวิธีการเข้าท่าแล้วก็ทำยังไงให้ค้างท่าได้นานขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เรานั่งในท่าดันดาสนะนะคะ ก็คือว่าเหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ เฟกปลายเท้าเข้าหาลำตัว โกยเนื้อก้นสะโพกไปด้านหลังนะคะ ให้สะโพกติดชิดพื้นนะคะ จากนั้นเขม่าหน้าท้อง ม้วนก้นกกมือวางไว้ที่ข้างลำตัวแบบนี้ ตามองตรงไปข้างหน้า จากนั้นนำขาขวานะคะ มาวางเท้าขวามาวางไว้ที่หัวเข่าด้านซ้าย แล้วเอาเท้าซ้ายมาวางไว้คู่กับเท้าขวาแบบนี้นะคะ โกยเนื้อก้นไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งให้กระดูกรองนั่งติดชิดพื้นไว้เพื่อการทรงตัว นำมือมาประคองไว้ที่หัวเข่า เขม่าหน้าท้อง ยืดอกขึ้นแบบนี้ จากนั้นพอยปลายเท้าไว้นะคะ ดึงมือให้หัวเข่ามาชิดที่หน้าอกเอาไว้ก่อน ยืดลำตัวขึ้น พอยปลายเท้ายกเท้าขึ้นให้แตะพื้นเบาๆนะคะ จากนั้นยกเท้าลอยขึ้นจากพื้นแบบนี้ แล้วค่อยเอาหน้าแข้งยกให้ขนานกับพื้นนะคะ แบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครไปต่อได้ให้เอามือออกจากที่ข้อพับแล้วก็มาวางไว้ที่ขนานกับหน้าแข้งแบบนี้ พยายามยืดอกยืดลำตัวขึ้นตามมองตรงไปข้างหน้าเขม่าหน้าท้องเอาไว้ ตลอดการเข้าท่า ถ้าใครไปต่อได้ให้ยกขาขึ้นโดยใช้หน้าขานะคะ เก่งเอาไว้แล้วก็พลอยปลายเท้าเอาไว้ขึ้นแบบนี้ มือเหยียดตรงไปข้างหน้า อย่างนี้นะคะ แล้วค้างท่าไว้ ถ้าใครไม่ได้ให้อยู่แบบนี้ แล้วก็พยายามยืดอกตรงเอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นลดขาลงมากอดเข่าค่ะ